โอ๊ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เด็กจิ๋วสมอลนิวทอยค่ะ จะมารีวิว
<laughs> อะไรคะ
นี่ค่ะหุ่นยนต์ปลาค่ะนพิมพ์ซื้อจากสิงคโปร์นะคะ มันมีรีโมทบังคับด้วยค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะไหนคะดูหน่อยค่ะ อุ้ย โอ้รีโมทจริงด้วยค่ะเด็กจิ๋ว
แล้วมันก็จะว่ายตามแบบขึ้นลงซ้ายขวาอย่างนี้ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วมีก็แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดค่ะ
อื
เนี่ย
ม
ปิดอันนี้เปิดเปิดปิด
โอ้แกะเลยไหมคะอุ้ยแย่แล้วค่ะ เอาถ่านมาป่ะคะเด็กจิ๋ว
เอามาสิคะงั้นเดี๋ยวระหว่างคุณแม่ปิดถ่านในกระเป๋าเดี๋ยวพิมขอไปว่ายน้ำรอกันนะคะ
เอ้า
อะไร แกะมาแล้วนะคะหุ่นยนต์ปลาค่ะสีม่วงเดี๋ยวน้ำพิมจะเล่น
บังคับได้จริงไหมคะ ไหนเลี้ยวขวาสิคะเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายสิคะเลี้ยวซ้าย เดินหน้าสิคะ ตอนนั้นไม่ต้องไปเลื่อนมันลูกตอนนั้นไม่ต้องไปเลื่อนมัน โดนกัดไหม กดเดินหน้าสิกดเข้ามา เออ อ่าไหนเลี้ยวสิคะ อืม ฝั่งซ้ายหยุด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 ฝั่งซ้ายลูกฝั่งซ้ายหยุด เลี้ยวไหมลูกเลี้ยวไหม ขึ้นเรียนก่อนเดี๋ยวป้ารีบถามไปก่อน ป้ามาเร็วดำดินปลาเร็วดำดินปลาดำดิน ที่พื้นนู่นที่พื้น
ไหน
ขึ้นรถก่อน
แล้วพี่ไม่มีแว่นน่ะ
ฮะ
กลับไปเอาแว่นอยู่
เออ อ๋อ ไอ้มา อยู่ อ่ะโยนไม้หนูมาเก็บเดี๋ยว อ่ะนี่อ่ะไว้มาเก็บนะ เก่งมากลูก
คือมันไม่มีถอยหลังนะคะมันมีแบบถ้าเกิดกดข้างบนนะคะมันก็จะเป็น
เทอร์โบพุ่งแบบจี๊ดนะ
ข้างล่างนะคะมันก็จะช้าทีนี้พอพอกดข้างล่างนะคะ
แต่ซ้ายขวามันไม่ค่อยไปนะลูกเนาะ
ซ้ายพอกดซ้ายมันก็ไปทางนี้จึ๊ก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  พอกดซ้ายมันก็ไปทางนี้ จึ๊ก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 พอกดขวามันก็ไปทางนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กว่าคือเล่นแบบโดยไม่มีรีโมทดีกว่า เฮ้ยมันไม่
เก็บเลยค่ะ
พอลงน้ำค่ะมันเอาไม่ต้องดูค่ะไม่ต้องเอารีโมทก็ได้ค่ะแต่พอเอาขึ้นมาเนี่ยค่ะมันจะหยุด เนี่ยมันจะหยุด
อืม เดี๋ยวลงน้ำสิ
ลาไปกันนะคะกับเด็กจิ๋ว Small New Toy ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย